สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ในช่องของแม่ดาว family อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่ด้วยกันนะคะกับโคโลคาเซียนะคะ ไวท์ลาวา นะคะ วันนี้นะคะแม่ดาวอยากจะมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูเนาะว่า white lava ของแม่ดาวนะคะอ่าเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่ลงกระถางอยู่กับแม่ดาวได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็มีความสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ผลิใบใหม่ออกประมาณสองใบนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาเนาะ แต่นะคะการลงกระถางในการเปลี่ยนดินของแม่ดาวเนี่ย ยังไม่แทงไหลหรือว่าแทงหน่ออะไรออกมาเลยนะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นอาไซตั้งแม่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีลูกไม่มีไหลไม่มีอะไรเลยนะคะ หลังจากที่อยู่กันมาประมาณโอ้เกือบเกือบสองเดือนแล้วนะคะ จะเข้าสู่สองเดือนแล้วเนาะ แต่ว่านี่นะคะ อยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าตัวนี้จะเรียกว่าหน่อหรืออะไรเอ่ย <laughs> จะเรียกว่า ยอดก็ไม่ใช่นะคะ ใบ อ่า ใบใหม่คือใบนี้นะคะ นี่ นี่คือใบใหม่เขานะคะ มีความสวยงามและลายชัดเจนอยู่นะคะ อ่า ใบแรกเขา อ่า ใบ ใบก่อนหน้านั้นก็แม่ดาวเด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ แต่ว่าใบ ใบนี้นะคะ ใหญ่กว่าใบล่าสุดเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อากาศที่เชียงใหม่ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ ก็เลยทำให้ใบล่าสุดเขาอ่า ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประกอบการเปลี่ยนดินของแม่ดาวด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ อ่า เขาชะงักนะคะ อ่า ส่วนใบถัดมาคือใบนี้นะคะ ใบนี้ แล้วก็ใบล่าสุดที่ออกมาก็คือใบนี้นะคะ มีความ ชัดเจนนะคะ นี่ความเป็นลาวาของเขานะคะ นี่นะคะ ทั้งขึ้นไปด้านบนหู อ่า รวมไปถึงไหลลงด้านล่างเลยนะคะ แบบนี้ลงมาจนสุดเลย สะดือก็ชัดเจนนะคะ แต่ที่แปลกใจคือตรงนี้นะคะ เขาเป็นหน่อหรือเปล่าคะ หรือว่าแทงยอด แต่ว่าแทงยอดซ้อนยอดหรือเปล่า อันนี้แม่ดาวก็ไม่แน่ใจไม่กล้าที่จะตัดใบนี้นะคะ เพราะว่าใบนี้นะไม่ใช่ใบใบล่าสุดนะคะ ถ้าใบแก่สุดคือใบนี้นะคะ แล้วอันเนี้ยเป็นใบ ใบเขาเรียกว่าใบที่สองนะคะ อันนี้ใบคือใบล่าสุดคือใบนี้นะคะ แล้วเขาก็กำลัง ตั้งท้องใบเขาเรียกว่าใบที่กำลังจะแทงหลอดใหม่ออกมานะคะ คือตรงนี้นะคะ นี่ จะเห็น ว่าเป็นสันนูนๆออกมาแบบนี้นะคะ จะเป็น ขีดที่ทำให้เขาผลิใบใหม่แทงหลอดใหม่ เขาจะแทงตรงขีดตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นเห็นเส้นแบบนี้นะคะ นี่คือการที่จะเขาเรียกว่าการตั้งท้องเพื่อที่จะพร้อมแทงหลอดออกมาอีกหนึ่งใบ คือใบล่าสุดเขาจะแทงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเอ่ย จะเห็นเป็นขีดๆแบบนี้นะคะ อ่า แต่ใบนี้ นี่ ข้างในนี้นะคะ ก็คลี่ใบออกมาแบบนี้ แล้วแม่ดาก็ไม่กล้าที่จะแงะดูนะคะ เนี่ยนะคะ ว่าเขาเป็น อะไรเอ่ย <laughs> จะเป็นต้นหรือว่าเป็นยอดหรือ เป็นอะไรคะ มีใครพอทราบบ้าง หรือว่าบ้านใครเป็นแบบนี้บ้าง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แม่ดาวหน่อยนะคะว่าใครเป็นบ้างสำหรับแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เขาจะ แทงออกมาแบบนี้เนี่ย เนี่ยนะคะ นี่ แม่ดาวเลยไม่แน่ใจว่าจะเรียก ยอดหรือเรียกหน่อหรือเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องรอให้เขาโตขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะปาดตรงนี้ก็ก็ไม่กล้าปาดนะคะ ถ้าปาดตรงนั้นก็จะเหลือใบยอดของเขาใบเดียวนะคะ ก็จะเหลือใบเดียวจริงๆเลยนะคะ ก็เลย อาจจะเก็บไว้นะคะ ก็เลยมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ว่าบ้านไหนเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เขาเรียกอะไรเอ่ยนะคะ นี่ แต่ว่าใบล่าสุดก็ตั้งท้องเดี๋ยวเขาจะคลี่ใบแข่งออกมาพร้อมกันแบบนี้เหรอคะ แบบนี้ แบบนี้เหรอคะ นี่ก็กำลังจะคลี่ใบข้างในก็ตั้งท้อง เอ๊ะยังไง แต่ว่าแม่ดาวดูแล้วนะคะ หน่อเขาก็ไม่มีไหลเขาก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะคะ เนาะก็ค่อนข้างช้าพอสมควรนะคะสำหรับไว้ลาวาที่บ้านแม่ดาวนะคะ ก็ก็ช้านะคะ นี่ การดูแลนะคะของแม่ดาวก็เหมือนตัวอื่นๆทั่วไปเลยนะคะ ก็วาง จุดวางเขานะคะ ก็ภายใต้สแลนนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ อ่า ภายใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รดน้ำ การรดน้ำก็ ทุกวันนะคะ หรือไม่ก็ วันเว้นวันนะคะ เพราะว่าแม่ดาวก็ดูความชื้นอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ดูความชื้นในดินด้วยนะคะ ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเขายัง ชุ่มชื้นอยู่แม่ดาวก็ไม่ได้รดนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรไม่เอ่ย มีใครพอจะทราบบ้างคะ แนะนำแม่ดาวด้วยนะ แม่ดาวอยากทราบจริงๆว่าเขาคืออะไรแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> แม่ดาวขอฝากคำถามไว้นะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนหรือว่าใครนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ มีแบบแม่ดาวนะคะ แทงออกมาแบบแม่ดาวก็โตมาเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ นะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ เพื่อคลายข้อสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะไวลาวาเขาเขาเรียกอะไรนะคะ ถ้าแทงมาแบบนี้จะเป็นหน่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นยอดนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ